สวัสดีครับ อยู่กับคู่หูรีอา อยู่กับไทยอุดรเดอร์แล้วก็อยู่กับทันทันทัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC
น้อง
น้องฟิล์มศิริรัตน์
ฟิล์มรัตภูมิไม่ใช่ ฟิล์ม
<laughs>
ฟิล์มสิริ
น้องฟิล์มศิริรัตน์เพชรลำเพลินค่ะ
นะคุณหน้าคุณตากันดี
โอ
คุณตา
นะครับ
้
นะเมื่อคืนนี้เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
สนุกค่ะ
สนามโรงเรียนบ้านตบหูนะครับ ชื่อโหดมาก
อืม
แต่ว่าวัยรุ่นน่ารักมาก
วัยรุ่นแบบน่ารักมาก วัยรุ่นแบบ
อืม
นึกว่าเขาจะตีกันแต่ไม่ตีเลยไม่มีแบบเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทอะไรเลย
เออ คือทรงนี่เหมือนจะมีกลุ่มเปิดเยอะอะ
ใช่ค่ะ
อืม
ตัวเปิดนี่น่าจะเยอะเลยแหละ
ตัวเปิดหน้านี่จะเยอะ
เออเพราะว่าเท่าที่
ตัวตึงตัวตึงเยอะ
แต่ว่า
ดูแล้วนี่เนาะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเหตุการณ์ก็ปกติดีทุกอย่าง
สนุก
สนุกมาก
แล้วก็วัยรุ่นเด็กๆ หน้าเวทีนี่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ใช่ค่ะ
เมื่อเช้านะ เมื่อเช้าเนี่ย พี่นอนอยู่ในรถ แล้วได้ยินเสียงแม่พรเรียกเรียกใครไม่รู้ ได้ได้อยู่ในในเหตุการณ์ด้วยไหม
อยู่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยบรรยากาศเป็นยังไง
ผู้สาว
อ
ผู้สาวหนา
อืม
ืมสาวหน้า
ฮานโอ้ยกับหน้า
เออ
ร้าน
หน้าตาดี หน้าตาดีสวยแล้วก็หน้าตาดีด้วยแล้วก็แบบเต้นดีมาก
อ่า
ก็เลยว่า
อืม
เอาอีหลากับแม่พรเนาะเว้าแบบภาษาลาวอีหลามาเต้นให้มาเต้นให้แม่เบิ่งแหน่มาเต้นให้นักดนตรีเบิ่งแหน่ว่าซั่น
เออ เออ
อืม
แกก็เลยขึ้นบนเวทีค่ะ แกก็เลยขึ้น
โอ้
อืม
ใช่ค่ะ
เชิญเชิญเด็กคนเนี้ยขึ้นบนเวที
ใช่ค่ะ เชิญผู้หญิงคนนั้นขึ้นบนเวทีแล้วก็มาเต้นดูอยู่ในไลฟ์สดน่าจะมีค่ะ
เออเออ
อยู่ในอยู่ในไลฟ์สดน่าจะมีใช่
เออ อยู่ในช่องในช่องเนาะ
ใช่ค่ะ ช่วงเต้นละ
เพชรลำเพลิน แฟนเพจ
ใช่ค่ะเพชรลำเพลินแฟนเพจ
เนาะแล้วก็ในช่อง YouTube หลักน่าจะมี
ใช่ค่ะ
นะ YouTube เพชรลำเพลินก็น่าจะมีอยู่
แบบสวยด้วยน่ารักด้วยค่ะ
เสียดายไม่ได้อยู่ในบรรยากาศเสียดายมากนะ
บรรยากาศเมื่อเช้านี้สนุกมากแบบ
เออ
ประทับใจมาก
ประทับใจมากเนาะ
ใช่ค่ะ มันแบบวัยรุ่นเยอะแล้วเราคิดว่าอุ๊ตีกันแท้จังไดก็ต้องตีกันแท้
จังไหนก็ได้เลิกก่อนแน่นอน
แม่นค่ะ จังไดก็ต้องได้เลิก
เออ
ก่อนเวลาแท้ผิดคาดมาก แต่ว่าวัยรุ่นน่ารักมากค่ะ น่ารักมากแบบ ไม่ตีกันเลย เหมือนจะเหมือนตีกันหลายครั้งแต่ว่าไม่ตีเลยค่ะเหตุการณ์ปกติดีมาก
แต่ สังเกตว่าเครื่องดื่มก็ขายดีเนาะก็เมากันนะ
ใช่
แต่ว่าไม่ตีกันเนี่ยก็
เติม
ใช่ค่ะ
ก็งงเหมือนกันนะ
งงมากนะว่า
เออ
สงสัย มือไม้อ่อน
อ๋อ ไม่มีแรง
เติมบ่อยเติมบ่อย
เออเฉพาะเต้นฉันก็หมดแรงแล้วนะเออ
จะยกมืออย่างงี้
ก็เลยไม่ได้หยอกกัน
ใช่ค่ะ
นะครับม้วนมวนสนุกอย่างเดียวเลยเมื่อคืน
สนุกมากค่ะ
ใครได้ดูบรรยากาศเมื่อคืนเนี่ย
ใช่ค่ะ
นะครับ จะเห็นถึงเสน่ห์ของการดูหมอลำจริง
ใช่
ๆ นะ
ใช่ค่ะ
นะครับ สนุกอย่างเดียวม่วนอิหลี
ใช่ค่ะ สนุกแบบ
นะครับ แต่แต่ว่าไหนๆก็ก็มาไกลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราคืออยู่ในพื้นที่เนาะอยู่ในพื้นที่ของของจังหวัดอุบล เดี๋ยวเผื่อเรามีดวงสมพงษ์ได้
ใช่ค่ะ เอ
แม่น
นะมีมีลอตเตอรี่ของแท้ขายอยู่ใช่ไหม
อ ใช่ มีค่ะมีแต่มีของแท้ขายนะคะมีขาย
มี อ่า
มีขายค่ะ มีขายมีขาย
มีของแท้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูของแท้กัน
ใช่ค่ะ
นะ
เดี๋ยว
ขึ้นขึ้นเงินได้
ขึ้นเงินได้ค่ะขึ้นเงินได้
ของแท้การันตี การันตีว่าของแท้ขึ้นเงินได้แน่นอน
การันตีการันตีค่ะ ใช่ค่ะ ขึ้นเงินได้แน่นอนนะคะ
นะครับ
โอ้ยขนลุกเลยบาดว่าของแท้
<laughs> ก็
ของแท้นะคะ ของแท้ถ้า
เออ
ซื้อกับน้องฟิล์มนี่ของแท้นะคะ
นี่น้องฟิล์ม
นี่
นี่
ขายนี่แท้ทุกใบ
น้องฟิล์มการันตีว่าแท้ทุกใบ
เออนะขายทุกใบ แท้ทุกใบนะครับ
แท้ทุกใบแท้ทุกใบครับ
เปิดก่อนแป๊บนึง
นี่อุ้ยวะเพิ่นน่ะปาดเพิ่นน่ะ เอาเอาเอาโอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ นึกว่าไผ่
สวัสดีครับ
นะครับ นะพระเอกต่อโชคนี่เอง
ซึมนอนซึมนอน
อืม
ขออนุญาตนะคะ
มาก
สิมนอน โอ้ยแต่ว่า
ขออนุญาตแป๊บนึงค่ะ
ต้องบอกว่า
อยู่ไหนเนาะนี่
เต้ยลา
ได้ละ
ซอดแจ้งอีหลี กะว่าจะได้เลิกตั้งแต่ตีสองพุ่นเด้กะว่าวัยรุ่นตีกันแท้ไหม
นี่
ตีกันแล้วได้เราได้เลิกเร็วแน่ๆไหม
ครับ
เออ แต่ว่าผิดคาด
จนว่าหมอลำแอเมื่อยแอแลบ
มาละเหมื่อยแอ่แน่เลย
หมอลำหมอลำยอมแพ้
หมอลำยอมแพ้
แสดงว่าหมอลำยอมแพ้
ยอมแพ้คนเบิง
คนเบิงเนี่ยนะนะครับ
มาลำยอง
เมื่อคืนนี่ยอมอีหลี
โอ้บ่ซื้อลอตเตอรี่บ่ครับ
เอ้
แมนแมน
ยมาซื้อลอตเตอรี่แท้
เอาฮะมีมีดวงสมพงษ์กับทางอุบล
นี่
รางวัลที่หนึ่งเฮ็ดจังไดบัด
ได้ เออนะครับ
เพิ่นว่าของแท้เพิ่นว่า
เดี๋ยวจะได้มาแก้บนแหละคิดว่าเนี่ย
ได้ได้
ของเนาะ
นะฮะ
ได้ข่าวมาไหมมันเป็นข่าวลือว่าอัน
ว่า
ร้านแผงนี้ขายลอตเตอรี่ปลอม
โอ้เอาแก้ข่าวให้เนี่ยครับ
แก้ข่าวอันนี้แก้ข่าวอันนี้
ผมนะ เอาคนขายเป็นยังไงครับผม
ใครเป็นคนให้ข่าวคะ
เออเออ
ใครเป็นคนให้ข่าว
ใครเป็นคนให้ข่าว
อ๋อต้องเช็ค
ว่าฉัน
นี่
แหล่งข่าวก่อน
แรงข่าวแรงข่าวก่อน
ถ้าแหล่งข่าวเป็นกระเทยอ้วนที่เป็นตลกบอกฝากตบมันด้วยนะคะ
ผมว่าน่าจะเจอแล้วแหละ น่าจะเจอแหล่งข่าวนะครับ
น่าจะเจอต้นหอม
แสดงว่าข่าวไม่ได้กองใช่ไหมครับ
ข่าวไม่ได้กรอง
ข่าวไม่กองค่ะ
อ๋อ ข่าวไม่กองข่าวไม่กอง
ถ้าข่าวมาจากแหล่งข่าวที่สงสัยจะเป็นเจ้าของก๋วยเตี๋ยวอ่ะลูกชิ้น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลูกชิ้น
กระดูก
มีส่วน
แป้ง
ลูกชิ้นแป้งแท้ใช่
มีส่วน
น้ำซุปกระดูก
ไหม
เดี๋ยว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 
หมา
อันนี้อันนี้เราจะพาดพิงท่านไหม
แป้งล้วนๆไม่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 
ไม่ได้ไม่ค่ะ
ไม่ได้พาดพิง เล่าความจริงให้ฟัง
เล่าความจริงค่ะ
เนื้อไม่ใส่แต่แป้งล้วน
สัมผัสจากเรื่องที่เจอจริง ๆ
จริง ๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ ลูกชิ้น
อ่าลูกชิ้นแป้ง แป้งแท้ๆนะคะ ไม่มีเนื้อหมูเนื้ออะไรผสมเลยค่ะ นะคะ
ร้านนี้ยังก่อนครับ
อ่าป่วงโภชนาค่ะ
หวังโภชนาอ๋อ
ๆน้ำซุปน้ำซุปน้ำซุปเป็น
ที่
อันนี้
ยังไงบ้าง
รสชาติอ่าให้ให้ให้แสดงความคิดเห็นสำหรับน้ำซุปเป็นยังไงบ้างร้านนี้
ขออนุญาตนะอาจจะพูดคำหยาบนิดนึง
ครับ
มาไม่แดกอ่ะ ขออนุญาตนะคะ
ยายดอน
ค่ะ
ลอตเตอรี่ก็ลอตเตอรี่ปลอม
เนี่ย
มันว่าอย่างนั้นแหละ
นั่น
เมีย
ข่าวไม่กองอีกคนหนึ่งเราอะข่าวไม่กอง
เมียเมียล่ะเมียปลอมไหม ฮะ
ฮะ
เมียล่ะปลอมไหม
เมียยังไง ไม่ใช่เมียนะเนี่ยลูกนะเนี่ย
ไม่ใช
ลูกสาว
ใค่ร
ค่อยว่าเนี่ยเป็นเมียเมื่อวานนี้
อ๋
เออ
เขาไปประกาศตัวศักดาออกสื่อเนี่ย
อ เหรอเหรอ
น่ะอีกแล้ว
เออ
เหรอ
ฮะ
เนี่ยเราจะรับสั่งอะไรเราต้องข่าวต้องกรองจากจาก
ต้องกรอง
เออ
ไม่ใช่เมื่อวานเขาไปตีกันอยู่หน้าบ้านยายป่วงเนี่ยเมื่อวานเนี่ยหา
ต้น เหรอ
อ๋อ
ไปหาว่ายายป่วงไปขโมยผ้าเข้ามาแหมไปใส่ร้ายยาย
เอาอีกแล้ว
กระทะด้วยกระทะ
ป่วงแหม เอาหาว่ายายป่วงไป
เอาอีกแล้ว
เอี้ยมด้วย
ขโมยผ้ากันเปื้อนเข้ามาแหม
จริงจริง
นะจริงจริงๆไหม
เอา วงนี่คือหลายแต่วะ
กระทะ
ประเด็นหลายแต่วะ
เยอะ
กระทะกระทะก็หาว่ายายป่วง
โอ้ย เอาอีกแล้ว
ไปใส่ร้ายยายป่วงว่ากระทะก็ไปเอาเอามา
อันนี้จะใส่ร้ายไม่ใส่ร้ายเราต้องไปพิสูจน์กันด้วยนะคะ
เออ
ว่าจริงหรือไม่
อันนี้
เออ
จริง
สิ่งที่เราสิ่งที่เรารู้มาคืออะไรครับ
จริงไหม
สิ่งที่รู้มามันก็อย่างว่าละกระทะก็มาจากบ้านฉัน
เออ
ยายป่วงไปเอากระทะเข้ามา
ตะหลิวมันก็มาจากบ้านฉัน
ผ้า
มัน
เออ
ผ้ากันเปื้อนล่ะ
มีข้อมูลมีข้อมูล
ทั้งหมด
ทั้งหมด
ผ้ากันเปื้อนก็มาจากบ้านฉัน
มีข้อมูลให้หมดทุกอย่างค่ะ
เออเออโอ้
นั่นไง
นะคะ
อันนี้คือแหล่งข่าวดินี่
ตายแล้ว
แรงข่าว
เอออะไรข่าว
เราต้อง save แหล่งข่าว
อ๋ออ๋อ
แล้วบอกแล้วฝากไปบอกเขาด้วย
เออ เราต้องเราขึ้นแฮชแท็กว่า save ยายด่อน
นะฝากฝากไว้บอกเนี่ย
ฝากไปบอกเขาว่าเขาให้ข้อมูลเกี่ยวกับลอตเตอรี่ฉันปลอมน่ะ
เออ
ฝากไปบอกมันของมันจริงทุกอย่างนะ
เออ
ลูกชิ้นก็แป้งจริงเลยนะคะ
เออ และน้ำซุปน้ำซุปกระดูกหมูจริงด้วย
ไม่มีเนื้อปะ ไม่หมูค่ะ
ไม่มีหมู
ครับ
กระดูกหมา
เลย
อันนี้ไม่ขอตอบว่าอาจจะพลาดพิงเขาเนาะ
เออ เอาเจ้าเจ้าพลาดจริงเจ้ารับผิดชอบคำพูดเจ้าดิ
เออ มันจะพลาดพิงเขาไม่ได้
เออ อันนี้อันนี้ยายดอน
พาพี่เขาไม่ได้
เออ
ไม่ได้พูดไม่ได้จะออกจากปาก
พาพาพี่เขาไม่ได้ เออ
เขาจะฟ้องเราแต่เราบอกว่าเอ่อลูกชิ้นแป้งนี่คือแป้งจริงเนาะ
ฮะ
เราการันตีแป้งนี้ไม่มีเนื้ออะไรผสมเลยค่ะเอาแป้งมาปั้นแล้วต้มให้ลวกให้คนกินเลยค่ะ
แป้งเน้นเน้น เออ
แล้วก็บอกอร่อย
จริง
เรื่องจริงเลยเหรอ
อร่อย อร่อย
ๆเรื่องจริงอันนี้คือไม่เป็นความจริงเรา
เหรอ
ฮะ
สามารถพิสูจน์ได้ เขาจะไปฟ้องเรา
อ่า
เฮ้ยยาย
ก็แล้วแต่เขานะ
ยายปวง อันนี้หนูไม่รับผิดชอบนะยายปวงนะเขาพูดเองนะหนูหนูเป็นคนขยี้นะยายปวงหนูเป็นคนขยี้
เออ ไม่ เมื่อเช้าเมื่อคืนเขาขายเขาเปิดร้านอาหารตามสั่งเนาะ
อ่าฮะครับ
เออ
อาหารจานด่วนใช่ไหม
อ่า
เออ
ที่สุดเลยอร่อยมาก
ครับ
เออ
มันจะขนมาหมดหรือเปล่าทั้งเกลือทั้งรสดีน้ำปลาซอสใส่หมดเลยค่ะ
อืมอืม
เออแล้วเป็นไง
นะโอ้ยใหญ่พูดถึงเลยค่ะ ไม่เกินสองปีนะคะโรคโรคไตแตกค่ะ
เป็นไง
บอกมันด้วย
ไม่แม่
ร้านนี้การันตีคุณภาพ
ยายปวงเปลี่ยนมาสองอาชีพเออสองอย่างแล้วนะ
เพื่อสุขภาพเพื่อสุขภาพ
อืม
อาหารตามสั่งกับก๋วยเตี๋ยว
เออเอา นะ เดี๋ยวเราลองดูแล้วกัน
แล้วจะเหลืออะไรอีกอ่ะ
นี่เลยค่ะ
เขาจะขายอะไรได้นี่ขายของกินคน
สามหกสามสอง
วันนี้ลดแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้หวยออกชุดละหกร้อย
มีอะไรอ่ะเลข
อ๋อ
อืมจะเป็นเลขดัง
สามเก้า
เรื่อง อันนี้เป็นเลขดังก็จะแพง
บอก
โอ้ยกูไปขายดิ
ใช่ค่ะก็ส่งแพง
พี่นัท
ฮะ
มานี้มานี้ วันนั้น วันนั้นน้องน้องใบตองกับน้องใบเตยจับอะไรให้เราอะ
สาม
สี่สามเหรอ
สี่สาม
สี่กับสาม
มีสามสอง
เลขเจ็ดสี่ไปหมดแล้วเหลือแต่สาม
สามหกสามเจ็ด มีเหลือห้าสี่ไหม
แปด
โอ้
แปดสองมีไหม
ห้าห้าห้าหก
แต่สองไปแล้ว
แปดสองก็ไม่มี
สองไปแล้วค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวจะแปดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสามแปดเจ็ด
อืม
ซื้อแล้ว ซื้อหมดเลยเนี่ย
แปดสาม
อืมยายยายดอนลอตเตอรี่ปลอมเอาเลขไหนดีอะ
อยากได้ตัวไหนเลข
เอาหก
เนี่ย
เอาสามเก้าไป
เอาสามเก้า
สามเก้าสามเก้าสามเก้าฟันธง
สามเก้าเก้าสามไม่นำให้เลย
นี่
ฟันธงฟันธงฟันธง
เลขเด็ดเลยสามเก้าสามเก้าสาม
เนี่ยเราเราก็ไม่ดูแผงเราก่อนน่ะ โอ้โอ้มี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 สามเก้าเก้าสามมีน่ะ
มีมีมี
นี่นี่นี่สามเก้าเก้าสามยังมีอยู่เด้
สามเก้าเก้าสาม
อ๋อมีที่มา
สี่สาม
นะครับ
เลย
อันนี้สามล้วนๆเลยเนี่ย
ได้ค่ะ
เออนะครับแต่ว่าชอบอันนี้
แล้วนี่จะไปสุรินทร์เลย
อืม โอเค แล้วแต่คนชอบเรียกกันแล้วเผื่อดวงสมพงษ์กัน
อืม
วันนี้เราจะแวะบ้านแม่อาร์ตอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โอนนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวไปนั่นให้
นะเอาโอเคนะครับ นี่ก็คือนะครับ
ใช่
หยอกเย้ากันเล่นนะครับ
หยอกเย้ากันเล่น
ตามภาษาพี่ๆน้องๆ
ใช่
ตามภาษาครอบครัวอย่าเอาเป็นจริงเป็นจังเนี้
อันนี้คือเล่นกันเล่นกันเล่น
นะครับ อันนี้เล่นกัน
พูดเล่นนะ
นะลอตเตอรี่เราก็จะโอนเล่นเล่นเล่นเหมือนกัน
ขึ้นขึ้นเงินได้
โอ้ย
ขึ้นเงินได้ทุกบาททุกสตางค์ครับของของ
ลอตเตอรี่โอนจริงนะคะ
เอาโอนจริงนะฮะโอนจริงนะครับ
จริงของ
ลอตเตอรี่ก็ติดไว้ก่อน เดี๋ยวไปเจองานหน้าค่อยเสค่อยค่อยจ่าย
ปิด อ่ะ ปิดแผงหน่อยถ้ามันตีไว้ก่อนปิดแผงให้ก่อนลูก
ปิดแผงพ่นน่ะพ่นน่ะ
ปิดแผงให้หน่อยค่ะตีไว้ก่อนเนี่ย
เนี่ย
ไม่ติดไว้ก่อน เดี๋ยวไปเจองานหน้าค่อยจ่าย
พ่นน่ะ นะเอาอีกแล้ว
ปิดแผงเลยลูกติดแผงหน่อย
แดดมันร้อนแดดมันส่อง
ไม่เจอเอาก็เครดิตดีไงยาย
เออ
รู้รู้ว่าเครดิตดีแต่ตอนนี้ปิดแผงไว้ก่อน
อืม ครับผม
รู้นะว่าเครดิตดีแต่ตอนนี้ปิดแผงให้ก่อน
เอา
เออ
เอาฝากฝากข่าวถึงถึงอ่าร้านอาหาร
ยายปวงหน่อย
ร้านร้านอาหาร
จริงๆ ด้วยความเป็นกุ๊กความเป็นคนที่ประกอบอาหารนี่เราควรมอบสิ่งดีๆ ให้กับลูกค้า ใช่ไหมครับ ให้ให้ข้อคิดตรงนี้หน่อยฮะ
อ่าข้อคิดสำหรับคุกนะคะ เวลาคุณสมสมควรที่จะมีจรรยาบรรณในการเป็นแม่ค้านิดนึงนะคะ ฝากถึงหน่อย
อืม
เวลาพูดเราเป็นพนักงานต้อนรับเนาะอ่าเราเป็นพนักงานต้อนรับ เวลาพูดกับลูกค้าพยายามพูดดีๆ
อืม
นะคะ พูดเพราะๆหน่อย หรือเขาอาจจะเพราะกับคนอื่น แต่เขาเหี้ยกับฉันก็ไม่รู้นะ
อ๋อจะเราจะใช้คำว่าเลือกปฏิบัติใช่ไหมครับ
ใช่ใช่นะคะฉันก็ไม่รู้นะ
เราไม่ควรไม่ควรไม่ควรสองมาตรฐาน
ใช่อย่าสองมาตรฐานนะคะ
ฮะ
ไม่ไม่เขาต้องมีความในใจอะไรเรากับเราแม่
ไม่รู้ความในใจไม่รู้ผู้ชายมาซื้อหวานผู้เวลาผู้ผู้ชายมาซื้อนี่หวานยิ่งกว่าอะไร
โอ้ยเขาเออ
อ่า
เดี๋ยวทำให้นะคะ
เออแต่
รอก่อนนะคะเอ้ยหนูไม่เกี่ยวนะยายปัวได้หนูไม่เกี่ยวแต่หนูเห็น
ใช่ แต่ถ้าเราไปสั่งซื้อเนี่ยมึงสิแดกย่ำใดกระทั่งชาแดก
เออ
อะไรอ่ะ
โอ้ นะ
เออมึง
เราก็ตังค์ซื้อนะ
เออ
เนาะฝากถึงเขาด้วย
ครับ
เออ
อย่าคิดว่าเป็นเพื่อนมึงจะว่าอะไรกูไม่ได้เดี๋ยวกูหยุมมาเลยนะ
อย่าเลือกปฏิบัติ
เออ นะเอาฝากเอาไว้
ฝากบอกด้วยนะคะ
ฝากเอาไว้นะครับ
ฝากเอาไว้นะคะ
นะอันนี้ฝากเอาไว้นะฮะ
ฝากให้คิดด้วย
ฝาก ฝากแล้วเอาไปคิดด้วย
ใช่ต้อง
เอาไปคิด
นะ
เอาไปคิด
ด้วย
เออ
ไม่ใช่ฝาก ฝากแล้วเขาไปบอกแล้วไม่ทำไม่มีสมองไม่คิดอะไรไม่ได้ต้องคิด
เอาละ
นะคะ
เอาละเรา
ต้องให้มันคิดหน่อย
ก่อไฟไว้เท่านี้ครับผม
ค่ะค่ะ
ออกไป
นะ เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน
เราส่งส่งไว้
ค่ะ
เราส่งให้แล้วเราส่งให้แล้ว
เราเราส่งต่อแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเผากันเอง
จ้านะครับ เอาโอเคเดินทางปลอดภัยครับนะ
ค่ะ เช่นกัน
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะ
นะ bye bye ครับพระเอกต่อโชค
เออ
เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับไปที่หน้านะครับ
ไว้เจอกันครับไว้เจอกัน
นะไว้เจอกันนางเอกฟิล์มด้วยนะครับ นะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ก่อนนุ่นๆเดี๋ยวต้องเคลียร์คนนู้นก่อนนะครับ
เดี๋ยวปรึกษาทีมงาน
เดี๋ยวเคลียร์คนนู้นก่อน
คำตอบอยู่ฝั่งนู้น
อ่าคำตอบอยู่ทางโน้น
ถ้าตอบอยู่ฝั่งนู้น
นะเดี๋ยวเราขึ้นไลฟ์แล้วก็ให้ FC กดดันเพื่อนก็ไปแล้วล่ะ
แมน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 
นะอ่าโอเค bye bye ครับ bye bye ครับโชคดีครับโชคดีครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ
เฮ้ย